ไม่ว่าคณะของเรา จะเคยได้เดินทางมาสำรวจปราสาทบ้านพันนาแห่งนี้หลายครั้ง แต่ปราสาทที่เราเห็นในวันนี้ มีลักษณะที่แปลกไปจากเดิมครับ เนื่องจากตัวปราสาทวันนี้ ถูกน้ำท่วมขัง แม้ระดับน้ำบางจุดจะสูงถึงหัวเข่า แต่เนื่องจากปราสาทมีฐานที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลง จึงมีความมั่นคงแข็งแรง แม้ว่าจะผ่านเวลามานานกว่า หนึ่งพัน ปี รูปแบบของอโรคยาศาล จะมีการก่อสร้างเป็นรูปแบบที่คล้ายกันครับ มีโคปุระอยู่ทางด้านหน้า มีปราสาทประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีบรรณาลัยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และต้องหันหน้ามายังปราสาทประธาน มีกำแพงล้อมรอบตัวปราสาททั้งหมดเอาไว้ ภายนอกกำแพง มีบาราอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ การเดินทางมาสำรวจในครั้งก่อน เราพบพระพุทธรูปปางนาคปก ศิลปะขอม ที่มีความงดงาม ซึ่งชาวบ้านได้รวบรวมศรัทธานำมาประดิษฐานไว้ ในองค์ปราสาทประธานเพื่อกราบไหว้บูชา แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ การกลับมาของเราในวันนี้ พบว่าพระพุทธรูปปางนาคปกได้ถูกทุบทำลาย ส่วนเศียรหัก ในส่วนของหัวพญานาคหลุดกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งแน่นอนครับว่า เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและไม่สมควรทำอย่างยิ่ง ในอดีตปราสาทแห่งนี้ ตั้งอยู่กลางแจ้ง เป็นแหล่งชุมชน ที่มีวิถีชีวิตพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป สังคมเมืองมีการพัฒนา ชุมชนโดยรอบปราสาทมีการขยายตัวใหญ่ขึ้น มีการก่อสร้างถนนหลวงเป็นถนนสี่เลน เพื่อใช้เป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดสกลนครไปอุดรธานี ทำให้ทางเดินน้ำในหน้าฝนถูกจำกัด จึงปรากฏภาพน้ำท่วมปราสาทบ้านพันนาแห่งนี้ และมีให้เห็นแบบนี้ในทุกๆปีครับ อโรคยาศาลแห่งนี้ ถือเป็นอโรคยาศาลที่พบอยู่เหนือสุดของประเทศไทย นักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่า นี่อาจคืออีกหนึ่งเส้นทางราชมรรคา ที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้ดำริให้ก่อสร้าง ไว้ตามเส้นทางระหว่างหัวเมืองต่างๆ ที่อยู่ในขอบขันธสีมาของพระองค์ครับ อโรคยาศาลบ้านพันนา ตั้งอยู่ระหว่างเมืองหนองหานหลวงจังหวัดสกลนคร ไปเมืองหนองหานน้อยจังหวัดอุดรธานี จากการขุดสำรวจทางโบราณคดีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พบโบราณวัตถุที่สำคัญหลายรายการ ซึ่งปัจจุบัน นำไปเก็บรักษาไว้ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจังหวัดขอนแก่นครับ คำว่าอโรคยาศาล แปลว่าศาลาไม่มีโรค หมายถึงสถานพยาบาลนั่นเองครับ ปราสาทที่ก่อด้วยศิลาแลงแห่งนี้ ไม่ใช่ห้องผู้ป่วย หากแต่ว่าเป็นเทวาลัย เป็นวัดในสถานพยาบาล เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับ ลุยผ่านเลน ร่วมเรียนรู้อดีต เพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ